สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ farmhouse นะครับสวิทแซนด์วิชไส้ช็อกโกแลตนะครับก็ในนี้นะครับเขาเขียนนะครับว่าเป็นไส้ช็อกโกแลต สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีแป้งสาลี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพูดง่ายๆก็คือในนี้ครับเป็นแป้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็น ช็อกโกแลตนะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็เป็นส่วนประกอบอย่างอื่นนะครับพวกยีสต์พวกอะไรก็ว่ากันไปครับและที่สำคัญนะครับราคาสิบบาทนะครับทำถูกถูกนะครับก็เลยเฮ้ยลองซื้อชิมดูเนี่ยและที่สำคัญตอนนี้นะครับช่วงนี้ทำเหลือเก้าบาทนะจ๊ะเลยว่าเดี๋ยวลองชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงกันบ้าง นะครับออกมาก็เป็นอย่างนี้นะจ๊ะพูดกันตรงๆนะครับว่าไอเนี่ยมันคือขนมปัง farmhouse อะแหละแต่เขาเอาสองแผ่นนะครับมาประกบกันนะครับแล้วก็ใส่ไส้ช็อกโกแลตไว้ตรงกลางนะจ๊ะโอเคครับเดี๋ยวชิมนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง เฮ้ยโอเคนะกลิ่นก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับนี่แกะออกง่ายด้วยนะ กลิ่นก็จะมีกลิ่นขนมปังกับมีกลิ่นไส้ช็อกโกแลตออกมานะครับโอเคคราวนี้ชิมรสชาติ อืม ตรงๆนะครับ ไอเนี่ย ใช้ได้แต่ว่า ไม่ควรขายสิบบาทนะครับเพราะว่าถ้าเกิดคุณขายสิบบาทเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือนะครับคุณให้ไส้ช็อกโกแลตนิดเดียวนะครับถามว่าขนมปังใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับไส้ช็อกโกแลตอร่อยไหมเฮ้ยเป็นไส้ช็อกโกแลตที่อร่อยและเข้มข้นแต่คุณดูปริมาณนี่นะครับ ได้เท่านี้ ดังนั้นนะครับตัวนี้นะครับ เพียงแนะนำนะขายสิบสองบาทหรือสิบห้าบาทก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ใส่ไส้ให้มาเยอะๆจ้าถ้าเกิดสิบบาทนะไส้นิดเดียวไม่อร่อยเพื่อนพูดเลยนะครับว่าเพื่อนกินแล้วเพื่อนรู้สึกว่าไอ้ตัวเนี้ยมันขาดความอร่อยของไส้โกโก้ที่มันมีความเข้มข้นนะครับเพราะว่าพอใช้ราคานำอ่ะสิบบาทเห็นไหมครับก็จะได้ไส้มันนิดเดียวแต่ถ้าเกิดคุณเพิ่มมาเป็นสิบสองบาทหรือสิบห้าบาทนะครับเฮ้ยมันจะได้นะครับไส้ของช็อกโกแลตอ่ะที่มีความเข้มข้นมากขึ้นนะครับเฮ้ยเราจะกินแบบอร่อยมากขึ้นน่ะแต่ว่าพอมันเป็นสิบบาทไงแล้วมันอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ไส้เขาไม่อร่อยนะไส้เขาอร่อยแต่ให้มันน้อยนะครับพอไส้น้อยเนี่ยแล้วมันเจอกับแป้งที่มันเยอะสิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าไม่ค่อยอร่อยแหละดังนั้นนะครับถ้าจะแนะนำกับตัวนี้นะครับไปเพิ่มมาเป็นสิบบาทหรือสิบห้าบาทนะครับแล้วก็ใส่ไส้ช็อกโกแลตให้มันเยอะๆนะเพราะว่าไส้ของคุณนะอร่อยอยู่แล้วนะเสียดายเสียดายนะว่าตัวเนี้ยไส้น้อยไปนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเทียบราคาสิบบาทก็ถือว่าทำได้ดีครับโอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ